Hello.
ฝรั่งเหรอ
Hello. Excuse me. Do you speak English?
เออ พูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อยค่ะ little เออ little little น้องตังน้องตังช่วยแม่ด้วย
หนูก็ฟังไม่ออกเหมือนกัน
เออ ค่ะค่ะ
Great. I'm looking for a good foundations. Could you help me?
Yes yes.
Is that? Oh, I'm not sure yet. I'll tell you this. How much it is? Thank you so much. Lovely. Bye and see you again. <laughs>
ลูกของฉันต้องพูดและเก่งภาษาอังกฤษให้ได้ ต้องไม่เหมือนฉัน ปิดเทอมนี้แม่อยากให้หนูไปเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ
ไม่ค่ะ หนูไม่อยากเรียนภาษาอังกฤษ
ดูอย่างมิลินเพื่อนหนูสิ เก่งภาษาอังกฤษมากเลยนะลูก
มันยากแล้วหนูก็ไม่ชอบภาษาอังกฤษด้วย ถ้าแม่จะให้หนูเรียนแม่ต้องให้หนูเรียนในแอปแบบมิลิน
เรียนในแอปเหรอ แอปไหนคะ
51Talk แอปเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์สำหรับเด็กไงแม่ เพื่อนหนูเขาเรียนตัวต่อตัวกับครูชาวต่างชาติ
ได้ปิดเทอมนี้แม่ซื้อคอร์ส51Talk ให้ลูกเรียน
แม่พีคสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่พีคแล้ว
สวัสดีค่ะ
โหแม่นิวเมื่อเช้าเจอลูกค้าฝรั่งแม่หัวใจเกือบจะวายแน่
ถ้าคุณป้าเจอลูกค้าชาวต่างชาติ ป้าลองพูดว่า May I help you ดูสิคะ หนูเรียนมาจากคุณครู 51Talk คุณครูสอนสนุกมาก 3 2 1 Peter is bigger than Timmy.
Okay, nice one.
Peter,
He
he is bigger than me.
Yes, okay, he is bigger than me. Please match. Match.
ขี่ขึ้นไปเออ
Yes, okay, nice one. Good job, Marine and Tata.
เย่เย่เย่
51Talk แอปเรียนออนไลน์ที่สามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา หลักสูตรเหมาะกับทุกช่วงวัย มีเกมให้เล่นเพื่อดึงดูดความสนใจเด็กๆในการเรียน มี AI ที่ช่วยครูวิเคราะห์การออกเสียง และประเมินประสิทธิภาพในการเรียน สำหรับผู้ปกครองที่อยากให้ลูกฝึกพูดภาษาอังกฤษสามารถดาวน์โหลดแอป 51Talk ดาวน์โหลดฟรีทดลองเรียนฟรีได้เลย